ลูกสาวดีเด่น แก้มบุ๋มเฝ้าพ่อติดขอบเตียงห่วงอย่าซิ่งเยอะ เป็นคู่พ่อลูกที่ตัวติดกันหนึบไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดสำหรับดาราสาวแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัย และคุณพ่อเจนชัยกรเพราะลูกสาวคนนี้พ่อห่วงหนักมากมองเหมือนนกน้อยในกรงทอง ถึงขั้นเคยจ้างนักสืบตามติดลูกสาวซึ่งในวันที่สาวแก้มบุ๋มถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจคุกเข่าขอแต่งงาน หัวอกคนเป็นพ่อยังกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ที่ได้เห็นลูกมีความสุขและเจอคู่ชีวิตที่ดี ล่าสุดสาวแก้มบุ๋มได้แชร์ภาพคู่คุณพ่อเจนขณะอยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหงพร้อมระบุว่า ข่าวใหม่ใช้ไลกว่าเดิมอย่าซิ่งเยอะล่ะ ท่ามกลางเหล่าเพื่อนดารา และแฟนคลับเข้ามาอวยพรให้พ่อเจนหายป่วยในเร็ววัน